6:05 เราพักกันสักครู่ครับ ผู้ชายคนนี้หนีด่านเสร็จปั๊บนะแล้วไปขับไปขี่ไปชนรถเขาแล้วก็ลงไปแบบนี้คุณว่าเป็นยังไงนึกว่าบาดเจ็บเฉยๆเหรอเฮ้ยเขาชักเกร็งตายไปเลยว่ะ
เฮ้ยตายเลยเหรอ
เดี๋ยวสักครู่มาดูฮะ
เมื่อเร็วๆนี้นายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน HackaThailand สุดยิ่งใหญ่ มีการมอบรางวัล Prime Minister Digital Award 2021 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล ภายในงานแบ่งเป็นโซนที่ให้ความรู้และยกระดับทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลมากมาย เปิดให้เข้าชมฟรีที่ True Digital Park
นี่ก็เป็นงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศไทยนะครับ อยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยมีการตื่นตัวนะครับ แล้วก็นำเทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่ไปใช้ในการแก้ปัญหาธุรกิจ แล้วก็นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้